สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้คนน่ารักมาพาเที่ยวชมหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะ พี่น้องจ๋าไปค่ะ ไปชมกับยายกันเลย วันนี้เรามาหินสามวาฬกันเด้อพี่น้องจ๋า ดูสิ ดูสิค่ะ ที่ยายยืนอยู่นี่คือหินตัวพ่อค่ะ ฝั่งนั้นคือหินหินวาฬตัวแม่ค่ะ หินวาฬตัวแม่ วาฬตัวแม่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ อู้ดูสิ
เขาจอดแล้วเราเราเราต้องมาตั้งกลุ่มถ่ายรูปแล้ว
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้แหละเนี่ย ตรงกับช่างเนี่ย
ตรงกับช่างเหรอ
มา รวมกลุ่มรวมกลุ่ม
ดูค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะประมาณแถวแถวหัวนี่ให้พี่เขาถ่ายรูปเสร็จก่อน
เออถ่ายเลยตอนนี้
อย่าไปอยู่
พางๆมามันเป็นกลุ่มเข้ามาเลยเป็นกลุ่มแล้ว
เรียกปูเนียนหน่อยปูเนียนเข้ามา
คุณยังไม่ไป
ปูเนียนเสียว
ขาอ่อน
<laughs> ปูเนียนเสียวค่ะ
เข้ามาเป็นกลุ่มเข้ามาเป็นกลุ่ม
ถ่ายครบหรือยังครับขอบคุณมาก
นี่วาฬตัวพ่อนะคะ
ขยับมาทางนี้หน่อยเร็วขยับมา
บุยเสียวมากเลยค่ะ จับมือยังไง
จับมือต่อต่อกันแม่จับศอกพ่อก็ได้
<laughs> วิดูค่ะช่างช่างกล้องอยู่ฝั่งนู้น
ยกขึ้นยกขึ้น
ช่างกล้องอยู่ฝั่งนู้น
ครับ ไหนช่างภาพก็มีอุปกรณ์เสริมด้วยมีกระจกด้วยใครจะถ่ายตรงนั้น
คนอื่นเขายืนได้นะคะ ถ่ายเดี่ยว ยายเป็ดไม่กล้าถ่ายยืนค่ะ ยายเป็ดขอนั่งแล้วกันนะ <laughs> เสียวมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ กลัวลื่นตก กลัวลื่นตก นั่งแล้วกันนะคะ แก่แล้ว อย่าทำอะไรประมาทแล้วกัน
เออเป็นมองกล้องก่อน
ฝั่งนู้นดูสิ ดูรูปภาพแต่ละภาพนะคะ เอาภาพเล่าเรื่องนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลยค่ะ ช่างไกด์เขาถ่ายไว้ให้นะคะ ที่อยู่ถ่ายฝั่ง ตรงข้ามกับที่ยายถ่ายนั่นแหละ เขาจะอยู่อีกวานตัวแม่ เราจะยืนอยู่วานตัวพ่อนะคะ ก็จะได้รูปตามนี้เลย เก็บบรรยากาศสวยๆ งามๆมาฝาก นะคะ เอาภาพเล่าเรื่องจ้า น้องภูมาลูกมา นี่มันก็จะเป็นวาน วานแม่ วานพ่อ วานลูกนี่ตัวน้อยๆนี่วานลูกมุดอยู่นี่ นี่คือวานลูกนะคะ วานแม่ทางนี้วาสาน อยู่ถ้ำฤาษีจ้า มาดูแม่มดเท่าค่ะ อยากเป็นแม่มดเท่าค่ะ แต่สภาพขาไม่ได้เลย ยกขาไม่ขึ้นเลยค่ะ เพราะเมื่อวานไปปีนภูลังกามานะคะ สภาพขาก็เลยได้แค่นี้ค่ะ หนักขาปวดขาร้าวไปหมดก็จะได้แม่มดเท่าแค่นี้นะคะ รีพอตเตอร์เท่าค่ะ ขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้ยายขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า